สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Timeline of War
รายการ Timeline of War สาเหตุการเสียกรุงศรีอยุธยา กว่า 4 ศตวรรษแห่งความรุ่งเรือง กรุงศรีอยุธยา ราชธานีอันยิ่งใหญ่ของสยาม ได้เผชิญกับภัยคุกคามครั้งใหญ่ที่สุดจากอาณาจักรพม่า ภายใต้การนำของพระเจ้ามังระ การล้อมกรุงกินเวลายาวนานถึง 14 เดือนเต็ม ภายใต้ความอดอยากและการสู้รบที่ยืดเยื้อ ในที่สุดความพ่ายแพ้ก็มาถึง ในวันที่ 7 เมษายน พ.ศ. 2310 กรุงศรีอยุธยาได้เสียเอกราชให้แก่พม่า กองทัพพม่าเข้าปล้นสะดมและเผาทำลายพระนครจนวอดวาย เป็นการปิดฉากยุคสมัยอันยาวนานถึง 417 ปี ชะตากรรมของกษัตริย์องค์สุดท้าย พระเจ้าเอกทัต กษัตริย์ลำดับที่ 33 แห่งราชวงศ์พระเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงปกครองในวาระสุดท้าย ได้สิ้นพระชนม์ลงอย่างน่าเศร้าภายใน 1 สัปดาห์ หลังจากเสียกรุง บ้างกล่าวว่าด้วยความอดอยาก บ้างกล่าวว่าถูกทหารพม่ายิงสิ้นพระชนม์ พระบรมศพของพระองค์ถูกนำไปฝัง ณ ค่ายโพธิ์สามต้น ชัยชนะครั้งนี้นำมาซึ่งการกวาดต้อนผู้คนครั้งใหญ่ นเมียวสีหบดี แม่ทัพฝ่ายพม่า ได้เคลื่อนย้ายชาวกรุงศรีอยุธยาไปพร้อมกับพระเจ้าอุทุมพร และเหล่าเชื้อพระวงศ์ รวมถึงชนชั้นสูงราว 30,000 คน กลับไปยังกรุงอังวะ แต่ด้วยสถานการณ์ที่บีบคั้น กองทัพพม่าจำต้องถอนกำลังส่วนใหญ่ออกจากสยาม ในเดือนมิถุนายน พ.ศ. 2310 เพื่อกลับไปป้องกันการรุกรานจากจักรวรรดิจีน ทำให้พม่าไม่มีเวลาพอที่จะเข้ายึดครองดินแดนทั้งหมด ทว่าการจากไปของกองทัพหลักไม่ได้หมายถึงการสิ้นสุดของอำนาจโดยสมบูรณ์ พม่าได้ทิ้งกำลังส่วนหนึ่งไว้ สองกองทหาร ณ ค่ายโพธิ์สามต้น ทางตอนเหนือของกรุงศรีอยุธยา ปัจจุบันคืออำเภอบางปะหัน โดยมีทองสุข หรือที่รู้จักกันในนามสุกี้พระนายกองชาวมอญ เป็นผู้บังคับบัญชา ในขณะที่อีกส่วนหนึ่งซึ่งดูแลบริเวณธนบุรี อยู่ภายใต้การควบคุมของทองอิน ชาวสยาม